คิดถึงจังเลย
ดีใจจังที่พี่มาหาฉันอีก
พี่จะย้ายมาอยู่แถวนี้ เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน
จ้ะพี่ โอ้ยดูคู่รักสองคนนั้นสิน่ารักจังเลยอ่ะผู้หญิงผมยาวมากสูงมากด้วย ไอว่าแปลกๆนะ เขาหันมาแล้ว เอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
โอ้ my god วิ่งแล้ว
วิ่งเร็ว
รอไอด้วย
รอด้วย
พวกเขาเป็นอะไรกันน่ะ
พวกคนบ้านะจ๊ะอย่าไปใส่ใจเลย สางเขียวผีนางไพร สางเขียวเป็นภูตชนิดหนึ่งที่มักจะสิงอยู่ในต้นไม้มีบุญไม่มากจึงยังไม่ได้เป็นนางไม้มักจะมีผมยาวมากแต่กระเซาะกระเซิงผิวคล้ำดำกร้านเป็นสีน้ำตาลคล้ายกับเปลือกไม้ เชื่อว่าเกิดจากวิญญาณแค้นของหญิงที่ผิดหวังในความรักและผูกคอตายใต้ต้นไม้นั้นจึงเป็นผู้ที่มีทั้งความรักและความแค้นเฝ้ารอแก้แค้นผู้ชายที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้นโดยเฉพาะคนที่ดวงตกสางเขียวจะแปลงกายเป็นผู้หญิงสวยมาปรากฏกายให้เห็น และตามไปอยู่ด้วยในความฝันหากผู้ชายคนนั้นยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็จะถูกดูดพลังชีวิตไปเรื่อยๆนานวันเข้าก็จะถึงแก่ความตายในที่สุดโดยเธอจะนำวิญญาณนั้นไปเป็นสามีของเธอ แต่ก็มีวิธีแก้ปัญหาคือสามารถย้ายออกไปอยู่ที่อื่นที่ห่างไกลจากต้นไม้ต้นนั้นได้เพราะสางเขียวจะตามไปครอบงำผู้ชายคนนั้นได้ไม่นานก็ต้องกลับไปที่ต้นไม้ที่เธอสิงอยู่ โอ้ยผู้ชายดีๆก็มีน้อยผียังจะมาทำให้ตายไปซะอีกนั่นสิไอ้ว่าน่ากลัวมากถึงกับตายเลยเหรอเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดจากเวรกรรมของพวกเขาที่เคยผูกกันไว้นะฉันเชื่อว่าถ้าเขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันวิญญาณร้ายพวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเออก็จริงนะยังไงก็ทำบุญเอาไว้ก่อนแหละดวงตกยังไงอ่ะบุญก็ยังช่วยได้ เออเห็นด้วยงั้นเราไปทำบุญกันเลยไหมไปสิ ปะ โอเค